สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ มาถึงบ้านเช่าแล้วค่ะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ไม่ได้มานานแล้ว นี่นะคะ เอฟ ซี โอ้ยหญ้าจะท่วมบ้านแล้วนะเนี่ย เข้าไปดู เอฟ ซี เอ้ย โอ้โห ฝุ่นนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเก็บกวาดก่อนแล้วค่อยกลับ นี่ โอ้โห อุ้ยหอยอันนี้นะมันมาอยู่เป็นเป็นกลุ่มเลยแล้วพ่อนี่ ขาดหมดเลยมันมากัดน่ะ หอยทาก ตัวหอยทาก โอ้โหนะคะ ทุ่งนาข้าวนี่แบบสวยเลย ไม่ได้มาซะนาน พอนิ่งมาก็จัดการนี่เลย สิ่งของเครื่องใช้ เดี๋ยวแต่งตัวก่อนแล้วก็ออกไป ทุ่งนานะคะ ถึงแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราเอาของลงก่อน ถึงบ้านแอดชัยละ โอ้
ครับอยู่กับ ใจอีสานโอ้ยสีชมพูอ่องตอง
หวัดดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อสวัสดีแม่ครับ โอ้โห
อ้าว อีพ่อเอามา
โอ้
เอาของมาฝาก
โอ้ย
หญ้าหวานมันแล้วจ้า
โอ้ดีนะวันหลังผมทำกับข้าวผมจะไม่ได้ซื้อน้ำตาล
ใช่ เพราะว่ามันหวานอยู่แล้ว
เอาหญ้าหวานใส่แทน
<laughs>
เอาหญ้าหวานคล้ายๆหญ้าเนเปียป่ะ
คล้ายๆแต่ต้นมันเตี้ยกว่า
คล้ายๆแต่เขาต่ำนะ ต้นเตี้ยไม่สูง
โอ้ เนเปียมันจะสูง
ใช่
โอ
อัน้นี้อ่อนสูง สูงขนาดไหนหักก็อ่อน แต่ว่าอันนั้นจะได้ใช้มีดตัดหักไม่ได้
อืม ก็ นี่แหละเป็นลำปีอยู่
อืม
ลำปีก็ต้องฉีดยาทุกๆสามวัน
ปีสกิน เวลานั่นก็
ครับ
ไม่ต้องฝังมิดนะปู่
อืม
เอาเอียง
เพราะว่ามันหน้าฝน
ครับ
เออ
ให้มันโผล่เลยตัดตัดคืบคืบ
แล้วก็ปักเลยไหมพ่อ
ใช่ปักนั่นแหละ เอา เอาเสียมือก็ได้จอกจอก
ครับ
นี่
อืม
ตัดขึ้นมาถึงนี่ก็ได้นี่
ครับ
ไหนขอดูไอ้ตัวเล็กก่อน
นี่ครับเข้าไปได้เลย
โอ้เบิ่งอีเมสีเบิ่งแน่
แม่เข้าไปแม่สิบเลอะบ่มันเป็นยาม่วงอะนะเสื้อมันจีเลอะนะ
หมดแล้ว ขอสีซอง บอกขออยากเบิ่งแบบนี้ก็ได้ว่าเปิดเบิ่งได้เนาะ
ได้เอาขึ้นมาโหลดผมจังนั่นเอาเปิดเบิ่งได้อยู่
หือ เออเปิดสักหน่อย
นี่ไง เดี๋ยวผมไม่อยากให้เข้าไปเพราะว่าซื้อย่านเสื้อแม่เลอะนะ
ว่านะขอสีซองนี่ดาบ่เข่าดอกเออ
นี่นี่นี่
ไหนดูสิ
ย่านเสื้อเลอะ นี่แหละครับ
โอ้เพิ่นเพิ่นใส่ยา
ผมใส่ยาม่วงไว้ตรงนานแล้ว
เออ
หมอบอกว่ายาม่วงยังไม่ต้องใส่ให้แผลมันแตกก็ใส่ยาม่วง
อ๋อก็
เพราะใส่แล้วมันสีเลอะคุณว่า
ก็ไม่ค่อยปูดแล้วเนาะ หายหาย
มันมันมันก็ทรงๆอยู่ดิแม่มันบ่ให้ได้ล่ามคักอะนะ
เออ
แต่ว่ามันก็มันยุบแน่ขึ้นแน่ยุบแน่ขึ้นแน่
แต่มันกินได้อยู่เนาะหญ้าอะไรนะ
เอ่อย่าไม่ย่าแบบนี้ไม่ยังไม่กินอ่ะ
เออเดี๋ยวมันหายดีคุณละ
ใช่แต่ว่าก็ป้อนทีละสองสามคำ
แต่มันก็อ้วนดีอยู่เนาะผู้โอ้
ครับ มีวันนี้ถ่ายเหลวปกติจะไม่ถ่ายเหลว
ยันแมลงเข้า อ๋อ
ครับ ปกติถ่ายเหลว วันเนี้ยวันวันเนี้ยวันเนี้ยถ่ายเหลว
โอ
เอาพ่อมันทิ้งไว้
้
ครับทิ้งไว้เพราะว่าไม่อยากให้ไอ้ยุ่งกับแมงวันมันเข้าไปนะ
จ้าแมน
เพราะว่าหมอว่า
ปิดไว้เลย
ครับ นี่นะครับ โอ้ได้หญ้าหวานมาเดี๋ยวเอาไปปลูก
อืมใช่ไปตอนไหนก็ได้
เพราะว่าบ่ายสามหมอก็มาฉีดยาอีก
เออ
สามวันฉีดสามวันฉีด
แม่นนั่นล่ะ
ถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็กระตุ้น กระตุ้นเพิ่มปริมาณยา
สองปีก่อนเป็นทั่วประเทศโลกนี่
ใช่เขาว่ามันระบาด
อืม
อันนี้มันทีแรกอ่ะ มันก็ทำถูกหมดเลยนะเพราะว่าตอนแรกเกิดมาน่ะเกิดมาแต่เขาก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นเป็นกับแม่เขาก่อนไหม
อ๋อ
อ่าเพราะว่าแม่เขาคลอดออกมาแล้วเขาก็
อาจอาจจะมาทาง
ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นเขาก็เลยขึ้นเขียง
อาจจะมาทางกรรมพันธุ์หรือว่าอะไรบ่
ใช่แต่ว่าตอน
อืม
อ๋อ
ที่ตอนที่นายฮ้อยเขามาส่งอ่ะเขามีการพ่นยาฆ่าเชื้อในรถก่อน
อ๋อจ้ะ
เพราะว่ารถมันจะต้องข้ามจังหวัดเขาจะต้องพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วก็เอามา
ใช่ใช่ น้องน้องอาจจะหลายหลายหลายปัจจัยเนาะ
ใช่ก็เลยว่าเออ แต่บางทีมันมันเป็นกรรมพันธุ์มาติดต่อกันมาแล้วเหมือนอีสุกอีใสแหละตัวเดียวกับอีสุกอีใส
อืม
ครับ แต่ว่างัวเขาเรียกลำปี
เดี๋ยวก็หายนะพ่อที่บ้านก็เป็นเหมือนกัน
เหรอ
อืมแต่เขาหายเพิ่งหายนี่แหละ
เพิ่งหาย
เออ
เป็นนานหรือยัง
นาน
นานแล้วก็ต้องใช้เวลาอยู่ใดอันนี้นะ
ของพ่อเป็นกี่เดือน
พ่อขายก้อนไม่ได้เป็นช่วงนั้น
แต่ของคนในหมู่บ้านแม่น่ะเป็น
อืม
เขาป้านั่นแหละ
เออแต่แกหายแล้วนะพ่อก็ใช้เวลารักษานานอยู่เหมือนกัน
เหรอ
มันหายแต่ตุ่มมันก็ไม่แฟบนะ
มัน
ใช่ใช่
มันมันยัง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 เป็นตุ่มอยู่เหมือน
ที่ตัวมันเลย
ใช่เขาว่ามันเป็นตุ่มเหมือนเป็นกระดัง
เออ
ใช่
มันจะ
เนี่ย
มันมันกระดันเนาะมันเป็นกระดัน
ดำๆสั้นๆใช่เป็นกระดังเขาบอก
อืม
มันจะไม่ยุบเลย ถ้าแตกไปมันก็ถ้าแตกมันก็จะเป็น ขนตรงที่ตรงที่มันแตกอ่ะก็จะไม่เกิดขนเหมือนกัน
อ๋อใช่
เขาว่าอย่างนั้นครับ ก็เลยเอาอ่ะ ก็ก็คือยังไงก็ขอให้เขารอดแหละ ก็ต้องการให้เขารอด
โอ้เขาก็ อาการดีอยู่
ใช่
น้องก็น่ารักมาก
โอ้ยอดหลับอดนอนดูแลเพราะว่ามันต้องป้อนยาทุกๆสี่ชั่วโมง
อืมดูแลดีอยู่จนกลางมุ้งให้ดูดูดูบ้านเราไม่มีกลาง
โอ้เหนื่อยมาก ก็นี่แหละพื้นพ่อเขาก็บอกให้ก่อไฟมันยังก่อไม่ได้เพราะว่า
เพราะมัน
เอออย่าพึ่งมันควันใช่เดี๋ยวค่อยกอ
พื้นที่มันแคบเกิน ใช่เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปทำคอกที่นู่นมันจะกว้างหน่อย
เออใช่ค่ะ
กว้างเสร็จแล้วมันก็จะทำก่อไฟก่ออะไรเขาได้ ว่าจะลงซื้อฮีตเตอร์ก็โอ้ฮีตเตอร์ก็กินไฟเกินเลยไม่กล้าเล่นเลย ฮีตเตอร์เขาบอกไฟวิ่งกระฉูด
โอ้ที่ทำความอุ่นนั่นเหรอ
ใช่คือเครื่องทำความอุ่นนะครับเครื่องทำความร้อน
อ๋อ เอาแบบนี้ละ
ก็เลยว่าเออเดี๋ยวทนอีกสักหน่อยก่อนเดือนเดียวเองเดี๋ยวค่อยไปทำคอกเล็กๆให้เขาอยู่
เออจ้า
ครับทำคอกแล้วก็เอาตะข่ายเขียวที่ซื้อมาเนี่ยล้อมเลยทำเป็นมุ้งครอบแล้วก็ก่อไฟมันจะสะดวก
อืม ไอ้มุ้งแบบตัวนี้มัน
ครับข้างในก็จะลงเป็นดินทราย
มุ้ง
ลงดินทรายกับฟางให้เขามันจะนุ่มไง
เออใช่ค่ะ
ครับเพราะตัวนี้
น้อยก็ต้มมาม่าให้แม่ออฟกินแล้ว คิดฮอดอยู่บ่คิดฮอดเอ้ยพลอยอยู่บ่ลูก ฮอดอยู่บ่ แม่เปรี้ยวเห็นขับรถเก่งแล้วนะแม่เปรี้ยว
อืมแม่เปรี้ยวครับเป็นก็ฮอดอัน
ปุ๊เด้ไปฮอดไสแล้ว
โอ้ยถอยถอยหน้าถอยหลังอยู่
พูดไม่เป็นแล้ว
เออปุ๊ก็เก่งมากเลย
นี่แหละ ถอยหน้าถอยหลังอยู่นี่ยังมาเนี่ย
โอ้โหนี่นะคะเป็นที่เล่นของน้องแอดมินน้อยแล้วก็มีนี่เพิ่นจะทำอะไรนะ ผัดมาม่า
ปรุงมาม่า
ปรุงมาม่าให้แม่ออฟทาน นี่เอาใส่ช้อนก็เอามาเป็นปี่งเลย เอฟ ซี เอ้ย เอาไปป้อนไพ่บะนี่
ไปทางไหนเอากินโชว์
ไปไปป้อนปุ๊เร็ว โอ้กินเองเฮ้
กินเอง
ยเต้นเลยน่ารักมาก
อร่อยมากไหมอร่อยมาก
ชุดสวยจังเลย
เป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬาแล้วเอาร่มไปไหนลูกโอ้
โอ้ยเอาฮอนโฮมมานี่เอาเนี่ยเอายันฝนตก
ยเอาร่มมาให้แม่ออฟแล้วคราวนี้เอายางเด้บะนี่คนมาให้จนเบิด มียางอีก
ในร้านนี้มีอย่างในร้านยายให้มีคนไปให้หมดเอาไป
เอายางถุงเท้าโอ้ยถุงเท้าก็เอามา
โอ้ยไอ้นั่นมันต้องเอาไปดอกลูกไอ้นั่นมันต้องเอาไป
ถุงเท้ายายฮัน
นี่แอดมินน้อยถึงกับเรียกพี่ออฟมานี่เร็วว้า
เอาพี่ออฟพี่ชิดได้
ย คนพูดว่ามวนแถนนอบันนี้เนาะ
เอออีกหน่อยก็พี่หมอนเด้บัดนี้
นู่นอีพ่อไปนู่นแล้ว ป้าไปกับแม่เปี้ยปะ
อาพี่ค่ะ
อืมพี่ออฟพี่ออฟปะจ้า
ตักไว้
คอยคือสีอายุหน่อยแถวบันนี้พี่ออฟ <laughs>
ดีแล้วได้เป็นสาวซ้ำหน่อยเนาะ
เป็นสาวซ้ำน้อยแอดมินร้องพี่ออฟพี่ออฟว่าโอ้
พัดลมมันจะปั่นผมนะลูกถอยมาเด้อ
ย ออกมาลูกออกมา
มาพี่
แอดน้อยแอดมินน้อยพาเที่ยวแล้วนะคะ
ให้มันได้แปดแม่
เอฟ ซี
เดินสงสารแม่มันมาถึงแปดลูกเอ้ย
นี่ โอ้แอดมินน้อยไปแล้วค่ะ
พ่อเปามาแล้วพ่อสวัสดีค่ะ
อ่านี่นี่พ่ออยู่ทางนี้ลูก
ทางนี้ ทางนี้นู่นพ่อเปาอยู่นู่น
นี่อีพ่ออีพ่อมาทางพี่ล่ะ
พ่อมาแล้วพ่อออฟนั่นน่ะ
มายืนเบื้องเลยไม่คือพอแทนได้
นู่นนู่นนู่นตามาแล้ว นู่นตายืนอยู่นู่นเอารถมารับหนูนั่น
<laughs> มาลูกมา มาเร็วมาเร็วคนเก่งน่ารักมากเร็วมาลูกมา
คลิปนี้ก็อย่าลืม
อ่ายิ้มใส่เลยดูพ่อแล้วยิ้มเลยนะคะ เอฟ ซี
ไปมามานี่พ่ออยู่นี่นี่
เอ้ย จานทันเป๋า
ย่านท่านเปาบ่
เอ้ยหาแม่หาแม่แต่มากับแม่ออฟเพิ่นมาอยู่
พ่อสวัสดีค่ะ ได้อย่างน้อมาฝากลูก
เอดมินน่ารักมากเลย
บ่ ไป
ไปลูกไป
ไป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 ทางนี้
เอ้ย
พ่อได้อย่างน้อมา
ญาติอีพอเป่าได้นี่ อุตส่าห์กอดผ้า อืม
แม่ปั๊บแล้วบอกแม่ปั๊บแล้วบอก
อุ้ยยืนแล้วยืนแล้ว
ปั๊บก่อน
นี่นะคะมาดูเสื้อใหม่โอ้น่ารักมากสีขาว อันนี้ก็กฐินเก้า กองนะคะ เอฟ ซี นี่
ได้ยินแต่เสียง
ผู้ใดมานี่คือสีชมพูสวยแท้
<laughs> โอ้ยมาลายก็สวยเนาะ
อะไรสวย
มีครบหมดใช่ไหมคะนี่อะไรอยู่ในนี้นะของไหว้โอ
มีครบหมดค่ะไหว้มีครบ
้ ขอไอ้ใบสีสองค่ะจะจ่ายเงินกับน้องแอดมินแล้วนะคะ
ค่ะ อ๋อ เออ
ขอบคุณนะที่ดูคลิป
ซ่อมเบิงอยู่เด้
เออ
อ
วันนั้นหนูก็ดูอยู่เพื่อนๆไปแวะดีใจหลาย
อ๋อเหรอแล้ววันนั้นเราแม่ไปไหนอะ
แม่มาเยี่ยมหนอสาวปาน
โอ
เห็นปะ
สว
้
เห็นปะ
นทาง
อันมะเขือเจ้ามันหลุดมือมา
เออคอยเห็นอยู่มันหลุดมือแม่ดาคอยเบิ่งทุกคลิป
เหรอ
เออ
เบิ่งดูทุกช่องก็ไปพิมพ์ดูคนนั้นคนนี้ทุกช่อง
เออ
ปล่อยว่าเอ้ามะเขือนี่คือหน่วยงามแต่มันหลุดมือติดมาจอย
อื มนี่นะคะป้าไทยบ้านก็ได้รับนี่แหละ
ป้าที่บ้านที่เข้าห้องน้ำด้วยนะ
โอ้ไปเข้าเลย ไม่รู้เข้าได้หรือเปล่า
ได้เลย
บอกว่าเจ้าของบ้านหายไปไหนเนาะมีคนบุกบ้านไล่ภูหลวงแล
นี่นะคะเอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
้ว
ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ